การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดทำคู่มือเส้นทางท่องเที่ยวปลอดโรค ห้า ภูมิภาคนะครับ ก็จะใช้วิธีดาวน์โหลดก็ได้ หรือว่าจะไปรับเป็นคู่มือที่ปั๊มปตททั่วประเทศก็ได้ครับ
ค่ะ
นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดตัวโครงการคู่มือเส้นทางท่องเที่ยวปลอดโรค ห้า ภูมิภาค Safety and Hygienic Road Trip เพื่อสร้างมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยและความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยว โดยมีนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เข้าร่วมงานครับ เป้าหมายเพื่อให้ผู้ประกอบการเตรียมความพร้อมและปรับปรุงสถานประกอบการให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตใหม่และพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวไทย ซึ่งใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ปฏิบัติตัวระหว่างเดินทางท่องเที่ยวได้ถูกต้องตามหลักสุขอนามัย โดยภายในคู่มือเส้นทางท่องเที่ยวปลอดโรค ห้า ภูมิภาค จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจเช็คความปลอดภัยในการขับขี่ยานพาหนะเพื่อการท่องเที่ยว โดยครอบคลุมทั้งรถยนต์ส่วนบุคคล รถตู้ รถบัส ทั้งนี้ก็สามารถขอรับฟรีได้จากสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station ทั่วประเทศครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดคู่มือดังกล่าวได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี สแลช ทัวริซึมโปรดักต์ ครับ
ได้เปิดให้มีการท่องเที่ยวภายในประเทศนะฮะก็เราก็ปลดล็อกเฟสที่ห้าไปแล้วนะครับเราก็มีการท่องเที่ยวกันทั้งประเทศแล้วซึ่งตรงนี้ผมเองกับทางททท.พร้อมทั้งท่านนายกก็ต้องขอขอบคุณคนไทยทุกคนนะฮะที่พวกเราช่วยกันเที่ยวในประเทศไทยเพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณณที่นี้ซึ่งผมคิดว่าพวกเราในเมื่อเราเปิดการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็วันนี้ก็เป็นการจัดคำว่ามาตรการเตรียมความพร้อมในการที่เราจะออกท่องเที่ยวเราควรจะทำอะไรตามขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามคู่มือที่ได้แจกไปแล้วนะครับ